สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านครับวันนี้มาถึงหน้างานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ การเปิดฤดูกาล หมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ก็คือ บรรยากาศรอบนอก นะครับ ข้างนอก งานนะครับ ไม่รู้ว่าฟ้าฝนจะเป็นใจไหมเนาะคืนนี้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวให้ดูท้องฟ้าก่อนมันก็มีเมฆอยู่นิดหนึ่งนะครับแต่ คิดว่าน่าจะไม่ตก นะครับ คิดว่าน่าจะไม่ตกนะครับ
เดี๋ยวมันจะสว่างโล่ง
<laughs> เดี๋ยวก็สว่าง ครับเดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศข้างในกันนะครับ นี่ข้างในก็ กว้างขวางนะครับ สถานที่เดียวกันกับ เปิดฤดูกาลปิดฤดูกาลของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับวงหนึ่งนะครับ ช่วง หัวค่ำ FC ก็ยังไม่มาเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ยังค่ำอยู่นะครับ เดี๋ยวสักพักเรามาลุ้นกันนะครับว่า ผู้ชม จะเยอะไหมนะครับอันนี้ให้ดู ภาพมุมกว้าง ของเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ปีนี้นะครับ แตกต่างจากปีที่แล้วนะครับ ปีนี้ เรียกได้ว่าเป็น เวทีนะครับ ที่สวยสดงดงามนะครับ แสงสีเสียงไม่ต้องพูดถึงนะครับปีนี้ระบบแสงสีเสียง เครื่องเสียง เสียงดังฟังชัด โดยเฉพาะ ในเรื่องแสงสีกับฉากเวทีนะครับ แปลกจากปีที่แล้ว ปีนี้จะมาในธีม ผีเสื้อนะครับฉากเวทีจะเป็น คล้ายๆเหมือนผีเสื้อ กำลังโบยบินนะครับ ยอมรับ ว่าสวยงามครับ ปีนี้ เดี๋ยวไปดูใกล้ๆนะครับ โอ้สุดยอด เวทีครับ โอ้สวยมากสวยมาก โอ้ฉากสุดยอดเลย FC คึกคักแล้ว โอเคครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยว ปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม